สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เบ้ายกอยู่สวนหญ้าฮาลาฟัดบราซิลครับของคุณพ่อแสงครับ มื้อนี้เพิ่นเห็นเพิ่นเข้ามาสวนครับเพิ่นว่าสิมีลูกค้าสั่งหญ้าเพิ่นในมื้อนี้ ครับ มาหา นี่ครับ แม่บัวครับ เมียเพิ่นครับแม่ครับสวัสดีครับผม มื้อนี้มายังครับมื้อนี้
สิมาตัดหญ้าไปขาย
ครับอันยังไหนมันขายได้ไหม มื้อนี้เขามียังนอมื้อนี้
อัน สามสิบ
สามสิบนอ
นี่เอาจังซี่แล้วขายนี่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 
ยังไงครับนี่
นี่นี่ปาดเอานี่นี่ปาดเอาอันนี้นี่ แค่เอา
แค่เอาบ่
แมนแต่ว่าเกี่ยวไปและละรอบนึงเกี่ยวจ้ำจำนี่
อันนี้เกี่ยวอันนี้เขาเกี่ยวไปเห็นงัวเขาบ่
แมนเกี่ยวไปเห็นว่าเขา
เกี่ยวเกี่ยวซ้ำไหนครับเกี่ยวซ้ำไหน
อันนี้เกี่ยวจำอยู่
เกี่ยวมันจากเส้นเหลือมันจากเส้น
นี่แล้วนี่
ประมาณซ้ำไหนเขาตัดไปเห็นงัวช่วงที่มันเหลือครับ
จัก ขอมือนึงนี่แล้วได้จงไว้
เอาของมือหนึ่งเนาะประมาณเส้นหนึ่งของเส้น
อ่าแต่ว่าก็เฮาที่จะขายเฮาก็บ่ต้องเกี่ยวจำเฮาจะขายอีกเฮาก็ตัดขึ้นที่สูงเฮาก็ได้เอาขายได้อีก
อันนี้อันนี้เขาเสียวไปขายบ่ดีก่อนนี่
บ่บ่ไปขาย
บ่อันนี้เขา
บอก
อัน
ซื่อๆว่าเกี่ยวจำมันก็ขึ้นอยู่กัน
อ๋อ อ๋อเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวจำมันยังบ่ขึ้นคอมันบ่ครับ
แม่น
อืมจักเดือนครับนี่เขาตัดแล้วนี่เขาตัดจักมือนี่มันขึ้นมาซ้ำนี่
โอ้ยมันสิ เป็นเดือนละบ่
เป็นเดือนบ่ขึ้นมาซ้ำนี่ มันก็
มันบ่ได้ตัดแล้วมันบ่อื่นหม่องตัดเนาะบ่ได้มาหามัน
เอามือบังตัดเนาะมันก็งามไหมเนี่ย
อืมก็สิเกี่ยวมาหามันไว้ๆอยู่นั่นล่ะ
อืมแต่ว่าอันนี้เขายังขยายพันธุ์บ่ได้มันบ่มันยังอ่อนอยู่มันบ่
ได้คือกัน
เอาได้คือกัน
แม่นเพราะว่าเฮาก็บ่เอามันละมันบ่อึดหม่องไอ้เอาหม่องอื่นก็มี
ม มองได้บั่นเขาจังสี่เดี๋ยวเอาไปขายมองได้มองจังได มันยังสิขายได้
ขายได้เบิดแต่ว่าเฮาบ่อยากตัดหันซื่อ
มื้อนี้มีออเดอร์สามสิบเนาะ
แม่น
โอ้ สามสิบเนาะนี่จักบาทแม่
เขาเจ้าขายนอละยี่สิบหมดแล้ว
อืมก็หกร้อยเนาะ
นี่จังสี่ละคันเฮาอั่น ตัดสูงเฮาก็มาตัดไปขายได้นี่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 เฮาเกี่ยวสูง
อันนี้อันนี้เขาตัดสูงบ่นี่อันนี้อันนี้เขาตัดไว้ขายบ่นี่
แม่น แม่นนี่ไปถ้าขายนี่
อ๋อไว้จะขาย
อ่า
อันอันนี้เอาได้บ่นี่
ได้
เดี๋ยวเบิ่งกันนะตัดตัดจังไหน
แกะจังสี่แล้ว อืม
ตัดได้ห้างติดบ่ ครับ
อืมอืม
เอาตัดได้ห้างติดนี่สิ
แม่นนี่
อันนี้ยี่สิบบาท
แม่นยี่สิบบาทแล้วนะ
ส่งสี่ได้ป่ะครับนี่
เฮาก็เออจงสี่แล้วเฮาก็ตัดออกอีกแล้วมันบ่เบิดพร้อม
อ๋อ
อืม
ครับ อันนี้อันนี้นะว่าเขาเขาสิตัดยี่ สามสิบเนาะ
แม่นตัด เนี่ย นี่หากก็
มีออเดอร์ทุกมื้อบ่ครับนี่ช่วงนี้
ก็ ก็ห่างๆอย่างนี้เพราะว่าบ่ได้รับโทรศัพท์บ่ค่อยได้อยู่
อื
อืม
พอจังซี่ก็เรียบร้อยเลยขายได้เลย
นั่น ขายได้แหละ
อื
นี่เขาตัดไปให้งัวแล้วเขาจงไว้ถ้าขาย
ม
เขาก็บ่ต้องตัดจำ
อันอันใดบ้านนี่เขาปลูกนี่เขาปลูกจังได
เขาก่อน
เขาเอาลงดินเลยบ่คือซ้ำไว้ก่อนคือแซ่น้ำ
เอาไปซ้ำไว้ให้มันแช่น้ำไว้จักอาทิตย์หนึงก็ได้ให้มันแตกหากออกมา เขาก็ไปลงดินรดน้ำ
อื ม ครับมาเบิ่งครับพี่น้องพี่น้องตอนซ่อนครับเพิ่นเพิ่นทั้งตัดให้งัวได้นี่ตัดให้งัวแล้วก็ตัดไปขายพร้อมนี่
อืม
แสดงว่า
ก็สิบ่เกี่ยวจำก็อยากตัดขายล่ะมันก็มีมาเรื่อยๆอยู่
อืม อืม นี่ครับหญ้าเพิ่นหลายเด้อครับ
นี่นี่ขยายใหม่
ครับ ครับมาเบิ่งทางเพิ่นขยายไหมครับพี่น้อง ให้คุณพ่อแสง
เขาก็ติด
เดี๋ยวพ่อดิขยายไหมจักเดือนหรือจักมื้อนี่อันนี้เฮาขยายพันธุ์แบบใดนี่
ขยายพันธุ์แบบแบบที่ตัดมานั่นละ
เออนี่บ่
เออเออนี่ละนี่ละยังยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดยังเขาก็ปลูกเริ่มติดติดแล้วนี่ติดเบิดแล้วรุ่นเห็นบ่
อ๋อติดเบิดแล้ว
มันบ่บ่บ่ตายแทบสิบ่ตายจักต้นนั่น
อันนี้เขาก็แช่น้ำให้หากก่อนออกกันวะ
แม่นแม่น
แช่น้ำให้หากออกลงดินเลยหรือว่า
แช่น้ำให้หากออกจักหน่อยเขาเห็นหากแล้วเขาก็จังไปกดขุดหลุมแล้วก็ เอาน้ำใส่ดินให้มันซุ่มๆแล้วเขาก็เฮ็ดเป็นหูแล้วก็เอาต้นพันธุ์เสียบลงไปก็มือคม
อ๋อเขาเขาเขาบ่ต้องใส่ถุงซ้ำมันวะ
บ่ต้องใส่สองซ้ำ
ขอขันเขาเห็นหากเขาลงดินเลย
แม่นขันหากออกพร้อมมันพร้อมจะเกิดแล้ว
การหดน้ำเลยวะ
หดน้ำก็อย่าให้มันแห้งหดไปเรื่อยๆ
เช้าเย็นที่วะ
สอง สองมือสามมือหดเท่านึงมือสองมือหดเท่านึงเออแต่ว่าหดให้มันซุ่ม
อ๋อสองมือสามสี่ของเทีนึง
ก็บ่จำเป็นจะหดทุกวัน้ทุกวันดอก
โอ แสดงว่ามองหันเขาตัดให้งัวบ่นั่น
อันนั้นปลูก ปลูกเดี๋ยวก้อนตัดอีกงอแล้วปลูกงอดก้อนมันปลูกเป็นล็อกเป็นล็อก
นี่บ่ตัดให้งัว
เออล็อกก้อนเออนี่ล็อกก้อนเออนี่ล็อกก้อนนี่ล็อกหลังปลูกล็อกหลัง
อ๋อ อ๋อให้ตัดให้งัว
เออนั่นแหละตัดอีกงอ
อันนี้เขาตัดขายได้บ่นี่สิ
ตัดขายได้
ได้คือกันบ่จังสิ
ได้ได้ขันตัดได้ก็ได้คันคันเฮาคันคันที่ขายคันมัน
นี่ครับพี่น้องมันแตกไหมครับ
เออคันต้นจมคันต้นจมเขาตัดเอารถบ่ได้ดิมันบ่ได้หากมันต้องก้นลงผุนจังสิได้เงามันน้ำจังสิขายได้
คันคันบ่มีหากมันติดบ่นี่ต้องใช้น้ำโดนบ่
คันบ่มีหากคันให้ล่อให้หากออกพุ่นแล้ว
อืมคันเขาตัดไปบ่มีหากเขาก็ต้องรอให้หากออก
แม่นคันเฮาไปฝังไว้เอารถทางเทียมมันก็เกิดทางเทียมมันก็บ่เกิดเฮาให้น้ำบ่สม่ำเสมอมันก็สิอาจสิบ่เกิดก็ได้นะหามันยังบ่ทันมีหาก คันมีหากมันพร้อมสิเดินแล้วหากินอาหารได้แล้วนะ
มันอยู่ได้โดนบ่หยาใช่ได้นี่พ่อ
ไหวเป็นปีไปแล้ว
ปีสองปีสามปี
ปีสองปีสามปีก็ได้แล้วก็อยู่สั้นแล้ว
งัวมากบ่นี่
ไหวมันก็บ่ค่อยตีได้ล่ะคันนี้ โดยเฉพาะหน้าแล้งมันยังกินดีมันอึด หน้าฝนมันก็กินคือกันบ่ฮิดอกโอ้ยคันมันกินบ่ดีมันสิปลูกปานนี้เนาะบางแนวมันหยังมันหน่อยบ่เป็นไรผู้นี้นี่ เนี่ยที่ยาไรนึงมาแม่นหน่อยๆเด้อยา <laughs> บ่หลุดจากแต่ สี่ห้าร้อยกว่ามันได้อยู่นี่ <laughs> หลายอยู่ดินี่จะปลูกไหมจะแปลงนี่ก็บ่หน่อยดินี่พักนี่
ครับ
เอาเอาที่ว่าข้อละสิบอ๋อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันนี้ข้อละสิบสองต้นนี่นี่ก็ร้อยนะประมาณร้อยกว่าแล้วนี่
อันนี้แสดงว่าปลูกกอเดียวมันแตกม่านบ่ครับนี่
เออต้นเดียวนี่ต้นเดียวนี่แตกได้เกี่ยวแล้วนี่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 ต้นไหนมันใหญ่ไว้มันก็ก่อใหญ่ต้นไหนมันใหญ่ซ่ามันก็ก่อซ้ำนี่ซะก่อนมันก็ค่อยสิใหญ่ไปเรื่อยๆก่อมันใหญ่นี่
โอ้ อื ม
ว่า อืม
เอาพี่น้องบัดมาเบิ่งเพิ่นอัน สวนเพิ่น หญ้าหลายเด้นี่
มันก็ปลูกไม้เนาะ
ปลูกไม้ปลูกเก่า
ปลูกไม้ปลูกเก่า
ครับโอ้บ่แต่ผมไม่ใหญ่
เออเออโดยมากมันบ่ได้นี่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 ปลูกปลูกปลูกดูกนี่ปลูกดูกหัวมากินนี่
หญ้า อ๋อปลูกดูกก็มี
เออนี่ปลูกดูก
อ๋อนี่ปลูกดูกเป็นไหนปลูกดูกก็ปลูกดูกพี่น้องปลูกปลูกลำนี่
ปลูกดูกนี่ตัดลำมีตานี่งัวมากินก้อนนี่กำลังสิแตกขึ้นมาอีกเห็นบ่นี่ดอกนี่ลำมันนี่ฝังไว้นี่กิเลขึ้นมาคือลำมันนี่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 
อ๋อ อ๋อนี่อ๋อนี่ปลูกดูก
นี่งัวมาถอดไปกินแล้วนี่นี่มันกำลังสิเกิดขึ้นมาไหมนี่เห็นบ่ตานี่
โอ
อัน้นี้ก็ก็ก็ปลูกดูคือกันนี่ นี่
โอ้มีหลายมีวิธีขยายพันธุ์หลายแบบเนาะ
เออเออเออ
ทั้งดูกทั้งนอทั้งต้นเลย
นี่คุณเน่า
นี่ครับโอ้ยแต่ต้นงามๆเนาะพี่น้อง
ว่าที่เขาเอา
แสดงว่าตัดไปให้งัวดูตัวนี้มันบ่มีก่อให้ญ่สูงๆนี่
โอ เจ็บจนจนจำแล้ว
โอ้
ตัดมันว่าหนาแรกมันอึดยากับต้องตัดไปมันกินน้ำ
เอาคุณพ่อถ้าพี่น้องอยากได้พันธุ์เนี่ยครับเฮ็ดจังไดนี่ ติดต่อทางไหน
ก็ทั้ง โทรศัพท์
มีเบอร์บ่เดี๋ยวนี้ จำได้บ่ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเบายกขึ้นอ่าเบอร์โทรไว้ในคลิปแล้วกันครับ ผู้ใดสนใจสำหรับผู้สนใจพันธุ์หญ้าฮาลาฟัดบราซิลครับ สำหรับมือนี้ครับสวัสดีครับ